สี่นิสัยที่พ่อแม่ทำให้ลูกไม่คุยด้วย ฝากส่งคลิปนี้ให้พ่อแม่แม่ปู่ย่าตายายมึงด้วย วันนี้กูจะมาเล่าประสบการณ์ตรงให้พวกมึงฟังเลยแล้วกันนะหนึ่งคือพ่อแม่แม่งเยอะ อย่าไปเยอะกับลูก เมื่อก่อนกูมีแสดงดนตรีนะกูเป็นนักดนตรีเล่นไวโอลิน แม่กูก็จะไปด้วย แม่กูเนี่ยก็จะเป็นคนเยอะ พูดแบบไม่กลัวแม่ด่า เวลาไปไหนอ่ะแม่กูจะบอกว่าเอ้ยเซ็ตผมต้องอย่างนี้นะเออต้องแต่งตัวอย่างนี้นะกูรำคาญมากกูพูดตรงเลย กูบอกว่าแม่ครับไม่ต้องไปเดี๋ยวกูไปเอง ซึ่งกูเข้าใจเพราะพ่อแม่ก็รักเราแล้วแหละ แต่มึงอย่าไปเยอะมาก มึงต้องใจเย็นๆ เวลาลูกมึงทำอะไรให้โอกาสเขากูก็เป็นตัวกูเองแบบเนี้ยพ่อพ่อแม่แม่บางคนนะเว้ยเช็คโทรศัพท์ลูก วัยรุ่นมันก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัว สอง ด่าตอนรู้สึกแย่ มีเพื่อนกูคนหนึ่งทำงานโปรเจกต์ที่มหาลัยแล้วทำพลาด มันก็รู้สึกแย่มากๆอยู่แล้วอ่ะโทรไปหาแม่ก่อนโทรมาหากูมึงรู้ไหมแม่พูดว่าอะไร ด่าไงเฮีย เขาวางโทรศัพท์แม่โทรหากูแล้วบอกว่าเออกูจะไม่เล่าเฮียอะไรให้แม่ฟังอีกแล้วเพราะมันทำให้กูรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมเขาสอบตกที่เขารู้สึกแย่มากอยู่แล้วมึงจะไปด่าเขาทับอีกอ่ะการด่าคนตอนที่คนอื่นรู้สึกแย่เนี่ยเป็นสิ่งที่เหี้ยที่สุดที่เคยทำได้เลยกูอยู่เคมบริดจ์ชวนสาวสามสิบคนไปเที่ยวแล้วก็มีดราม่ากันทุกคนแบนกูในเคมบริดจ์กูรู้สึกแย่มากโทรไปหาแม่แม่กูไม่ด่าสักคำเขาให้กำลังใจเราก่อนพอกูโอเคขึ้นแม่กูค่อยมาด่ากูว่าอย่าทำคลิปเลยลูกไอ้เหี้ยเป็นที่อะไรแม่กูค่อยมาด่ากูทีหลัง support ความรู้สึกเขาก่อนสามเปรียบเทียบเปรียบเทียบลูกกับลูกเพื่อนภาษาอังกฤษทำไมลูกคนนั้นเขาได้สูงกว่าเราเอ้ยเปรียบเทียบเป็นสิ่งที่แย่มากเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกเกลียดพ่อแม่เพราะอะไรอ่ะลองคิดดูนะถ้าเกิดว่ากูมีแฟนแล้วเขาบอกกูว่าแฟนเก่าเขาอ่ะดีกว่ากูนะทำไมแฟนของคุณนู้นอ่ะเขาถึงเอาเวลามาหาเขาได้แฟนเก่าเนี่ย successful มากกว่ากูนะมึงคิดว่ากูจะอยู่ไหมเฮียกูไม่อยู่ถูกปะล่ะมึงเปรียบเทียบกูอย่างนี้กูเลิกเหมือนกันนะครับถ้าพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเนี่ยเปรียบเทียบลูกกับลูกเพื่อนชีวิตของเขาก็เปรียบเทียบตัวเองแย่อยู่แล้วอ่ะไปกันต่อสุดท้ายดูที่ผลลัพธ์อย่างเดียวโดยที่ไม่สนใจเหมือนตั้งข้อแม้ไว้อย่างเดียวว่าลูกต้องประสบความสำเร็จถ้าไม่ประสบความสำเร็จกูไม่รักลูกเหลือเชื่อว่าหลายๆคนเป็นกูมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนในห้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะวันนี้เขาได้เป็นประธานคุยกับพ่อเขาพ่อเขาภูมิใจเอ้ยลูกเนี่ยเก่งมากเลยนะพ่อก็ชมลูกตัวเองให้คนอื่นฟังตลอดเวลาแต่พอวันประกาศผลมหาลัยปรากฏว่าเขาไม่ได้ติดมหาลัยดีๆพ่อเขาบอกว่าพ่อไม่สนิทกับลูกมึงเฮียเป้าวะมึงดูแต่ผลลัพธ์เลยพ่อไม่สนิทกับลูกได้ยังไงมึงยังมาโม้กูอยู่เลยว่าลูกมึงดีมากเพราะมึงนะมึงเป็นเฮียอะไรครับถ้ามึงดูที่ผลลัพธ์อย่างเดียวพ่อแม่ทุกคนที่ดูที่ผลลัพธ์อย่างเดียวว่าลูกต้องประสบความสำเร็จรับรองเลยนะลูกไม่มีทางรักพ่อแม่ได้